โอ
ไอ้
้
โอ้ติดติดสะพานนิดนึงฮะ
พอดีพอดี ไม่งั้นติดไอ้นั่นอีก
เร็วเร็ว หวานดึงเลยดึงเลยดึงเลย เย็นเย็นนี้ปลากำลังออกนะฮะท่านผู้ชม
นู่นเกือบคุมเสานู่น
อืม
โอ้โห
โอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับผม
โอ้
ดูฮะ
ดินดุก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 ครับเต็มแหฮะ
โห
ไอที่อยู่ใต้น้ำเราไม่เห็นนะ
มาแล้วครับ
โอ้โห
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผม
มาอีกฝูงหนึ่งแล้วครับ อืม โอ้ย
ปลาเราคุณเต้ยเขาก็ทำสำเร็จฮะ
ดูครับไว้ก่อน วางไว้ก่อน
ยังไงคุณแชมป์
นี่ดูฮะ นี่เราได้กันแล้วครับ
เด็กนะ
ห้าตัวครับผม
อืม ไม่อยากเลยถ้าเอาสิบศอกลงนี่ไม่อยากจะร้องเลยฮะ
จะร้องเลยไม่มีที่ลงเลย
<laughs>
โอ้โห
อืม นี่ฮะ
ยังไงอะ